บทที่ เจ็ดสิบสาม การเดินทางพันไมล์ ความคิดราวกับดวงจันทร์ที่ถูกบดบังด้วยสุนัขสวรรค์ หลังจากความมืดมิด แสงสว่างก็เริ่มส่องประกายสู่ห้วงจิตสำนึกอีกครั้ง หนิงเสี่ยวหลิงมองเขาอย่างระมัดระวัง เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ในขณะนั้น พี่ชายของเธอดูเหมือนจะขาดอะไรไปบางอย่าง ภาพนี้เหมือนวันที่ฝนตกหนัก และเขากำลังเล่าเรื่องราวของนักพรตเต๋าตัวน้อยในบ้าน ในเวลานั้น เธอรู้สึกว่าพี่ชายของเธอเปรียบเสมือนดวงดาว โลกมองเห็นเพียงแสงกริบหรี่ของเขา แต่ไม่สามารถมองเห็นร่างที่ซ่อนอยู่ภายใต้แสงนั้นได้ หนิงฉางจุงนั่งเงียบอยู่นาน ในขณะนั้น เขาเหมือนคนที่เดินอยู่ในความมืดมาเนิ่นนาน ทันใดนั้นก็เห็นลำแสงทะลุผ่านม่านราตรีลงมาเบื้องหน้า ลำแสงนั้นเปรียบเสมือนดาบ ตราบใดที่เธอถือมันไว้ เธอก็สามารถฝ่าราตรีอันยาวนานได้ น้องสาว หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง เขาพูดช้าๆ มือของเขาประคองผมของเธออย่างแผ่วเบา สายตาของเขาสบตากับเธอ แล้วเอ่ยเบาๆว่า ขอบคุณครับ แม้รอยยิ้มจะเลือนหายไปในชั่วพริบตา แต่หนิงเซียวหลิงก็สัมผัสได้ถึงความสุข ราวกับปลาคาร์ฟนับพันตัวที่พวยพุ่งขึ้นจากทะเลสาบอันเงียบสงบ ทันใดนั้น พวกมันก็สั่นสะท้านและกระโดดขึ้นจากน้ำก่อให้เกิดคลื่นระยิบระยับนับไม่ถ้วน หนิงเซียวหลิงหลบสายตาที่ละลายหายไปของพี่ชาย และถามอย่างเขินอายว่า ทำไมเจ้าถึงขอบคุณข้า หนิงฉางจุงไม่ตอบ แต่กลับเอ่ยขึ้นอย่างกระทันหันว่า เซียวหลิง ข้าเป็นพี่ใหญ่ของเจ้า อะ หนิงเซียวหลิงตกใจ ไม่แน่ใจกับคำพูดที่ฉับพลันของเขา หนิงฉางจุงกล่าวต่อ ข้าไม่ได้ถูกใคร หรือปีศาจเข้าสิง ข้าเป็นพี่ใหญ่ของเจ้ามาตลอด ตัวตนของข้าในคืนนั้น ก็ยังเป็นตัวตนเดิมในตอนนี้ หนิงเซียวหลิงตกตะลึงไปครู่หนึ่ง คำพูดของหนิงฉางจุงดูซับซ้อน แต่นางก็เข้าใจ เขาต้องการขจัดความสงสัยที่เหลืออยู่ พี่ชาย ไม่ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ ฉันกลัวว่านายยังกังวลอยู่ จริงๆแล้ว ฉันแค่รู้ว่านายดีกับฉัน แค่นั้นเอง หนิงเสี่ยวหลิงเม้มปาก เงยหน้าขึ้น แล้วพูดว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันรู้สึกมาตลอด ว่านายก็เป็นพี่ชายคนเดิม เสมอ เอ่อ มันเป็นแค่สัญชาตญาณหรือเปล่านะ ดีใจที่ได้เจอน้องสาว ความเงียบงัดชั่วครู่ เหมือนพายุหิมะสงบลง ไอ้โง่ หนิงเสี่ยวหลิงร้องขึ้นเบาๆ ก่อนจะพุ่งตัวไปข้างหน้า กอดเขาไว้แน่น แขนเสื้อของหนิงฉางจุงที่ห้อยลงมาเล็กน้อย เขาได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆของหญิงสาว ที่โอบกอดเขาไว้ แล้วเสื้อผ้าสีขาวบนหน้าอก ก็เปลี่ยนเป็นสีซีดจาง หนิงฉางจุงเกร็งแขน วางมือบนหลังเธอ และลูบไล้เธอเบาๆ ความรู้สึกมากมายผุดขึ้นในหัวใจ ชาติที่แล้ว วิญญาณโดยกำเนิดของเขาถูกสังหารโดยหน้าท่าน และเขามีความเข้าใจผิดมาตลอดว่า วิญญาณโดยกำเนิดของเขาถูกสังหารโดยหน้าท่าน และนั่นก็ผ่านมา สิบสอง ปีแล้ว หากกาลเวลาย้อนกลับไปจริง ๆ และทุกอย่างย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น จะมีความหมายอะไร เขายังไม่ได้ฝึกฝน ไม่ได้สร้างวิญญาณเหมือนเมื่อก่อน การได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งคงจะดี เขาหลับตาลง กอดหญิงสาวไว้ในอ้อมกอด รอยยิ้มจางปรากฏขึ้นที่มุมปาก มีทั้งความยินดีเล็กน้อย แต่ก็แอบเยาะเย้ยตัวเองเล็กน้อย ใต้หน้าต่างกระดาษ ความคิดของเขากระจ่างแจ้ง มันเป็นเรื่องง่ายที่เขาวนเวียนอยู่ในหัวมาครึ่งเดือน ไม่น่าแปลกใจ ที่เมื่อเขาเห็นหนังสือในห้องสมุดวันนี้ เขาเกิดแรงบันดาลใจขึ้น แต่ตอนนั้นเขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้ เขาช่างโง่เขลาเสียจริง น้องสาว อย่าร้องไห้นะ ฉันจะสอนเธออ่าน เอ่อ คราวที่แล้ว เราสอนเธอที่ไหน คราวที่แล้วฉันสอนเธอเขียนเส้นแนวนอน แนวตั้ง ตกซ้าย ตกขวา โค้งงอน และเส้นตะขอ ตะกุกตะกัก หนิงฉางจุงหัวเราะอย่างหัวเสีย อะไรนะ เธออยากทำอีกเหรอ ถ้าเจียเจียของเธอได้รู้เรื่องนี้ เธอคงร้องไห้มากเลยนะ เจียเจียเป็นคนใจอ่อน เธอจะไม่โกรธฉัน แม้เจียเจียจะไม่ค่อยคุยกับเธอ เธอคงเป็นห่วงเธออยู่ที่ลับมาก ครับ พี่ชายจะทำให้เธอผิดหวังอีกไม่ได้ โอเค โอเค ลุกขึ้น วันนี้พี่ชายจะสอนเธออ่านบทกวี ต่อไป เธอจะต้องมีวัฒนธรรม และเธอจะไม่กลายเป็นเด็กบ้าบิ่มได้ ท่านอยากอ่านบทกวีอะไร หิมะโปรยปลายในฤดูหนาวอันแนบหนาว เสียงราวกับหยกแตกละเอียด ศิษย์พี่จะเล่าบทกวีเกี่ยวกับหิมะให้ท่านฟัง ยามบ่าย ตะเกียงสีเขียว ยังคงนิ่งสนิท ม้วนคัมภีร์อ่อนเอ่ยชวนจิน เสียงสนทนาดังขึ้นและลง เศษหิมะราวกับเกล็ดหิมะ ท้องฟ้าเย็นเยือก พระอาทิตย์กำลังตกดิน เสียงแตรที่เฉียวเหมือนเป่าขึ้น แปลงต้นไม้ให้เป็นดอกป๊อปล่าร่วยหลุย ผ่านไปครู่หนึ่ง หนิงฉางจุงค่อยๆ ปิดม้วนคัมภีร์ลงช้าๆ พร้อมกับถามด้วยรอยยิ้มว่า ท่านชอบบทกวีบทไหน หนิงเสี่ยวหลิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะครุ่นคิดว่ามันเหมือนการโปรยสือลงในอากาศหรือเปล่า
ดาบของลู่เจียเจี้ยพุ่งลงสู่แท่นที่เย็นเยือกและปกคลุมไปด้วยหมอก ทันใดนั้น หิมะก็เริ่มร่วงหล่นลงมาจากแท่นที่ปกคลุมไปด้วยหมอก มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นสีขาวโพลนกว้างใหญ่ ลมพัดกระโชกราวกับเกล็ดสีขาวที่เคลื่อนไหว กวาดหิมะและน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนลงมา ลู่เจียเจี้ยชักดาบออก ท่ามกลางเสียงที่แหลมคม ฝักดาบไม้ที่เอวของนางว่างเปล่า ธารล้ำใสไหลรินแผ่ซ่านไปทั่วท้องฟ้า ด้วยจิตใจที่เฉียบคมและแน่วแน่ นางเหวี่ยงแขนเสื้อออก จับด้ามดาบแล้วตดใบมีดด้วยสองนิ้วซ้าย คิ้วของนางเย็นเฉียบขณะฟันดาบที่ราวกับกระจก วิชาดาบจากครึ่งแรกของตำรากระบี่อนัสวรรค์ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง มีการฟาดดาบอันสง่างามและเด็ดเดี่ยวสามแบบ ได้แก่ รุ้งขาวทะลวงสุริยัน แม่น้ำใหญ่ไหลลงสู่คลอง และฝนหมึกทะลวงแอ่งน้ำ นอกจากนี้ยังมีการฟาดดาบอันบริสุทธิ์และหาที่เปรียบไม่ได้สามแบบ ได้แก่ การแกะสลักหินผาเมคา การร่วงหล่นของดอกหอมหมื่นลี้ และการเคาะพระจันทร์เพื่อทูลถามอมตะ ดาบรุ่นต่อๆมาเช่น ดาบทรายหิมะ ดาบไหมขาว ดาบดอกไม้กระจก และดาบฤดูใบไม้ผลิต่างก็ร่ายต่อเนื่องกัน พลังดาบพลุ่งพล่านและไม่อาจหยุดยั้งได้ท่ามกลางหน้าผาอันไร้ซึ่งการเปลี่ยนแปลง รอยดาบอันวิจิตรบรรจงปรากฏขึ้นทีละรอย กระจัดกระจายอย่างอลหม่าน ดุจจารึกเล็กๆที่สลัดไว้บนหน้าผา บนยอดระเบียงเมฆา พลังดาบพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เกล็ดหิมะหมุนวนกลับมา ลู่เจียเจี้ยร่างผอมเพรียวที่คาดเข็มขัดล่องลอยอย่างไม่แน่นอนท่ามกลางเหล่าดาบละนั้น ดอกพลัมสีแดงกำลังเริ่มบานสะพรั่งบนหน้าผา และร่างของนางก็เหนือกว่าดอกพลัมสีขาวและหิมะเสียอีก พลังเริ่มต้นของดาบนั้นมหาศาล สง่างามและแผ่กว้าง แต่ในจังหวะสุดท้ายมันกลับดูราวกับหญิงสาวสวยในห้องใต้หลังคา ถือดาบร้องเพลงและเต้นรำ ลู่เจเจี้ยมีริมฝีปากสีแดงและฟันขาว ผิวกายขาวราวกับหิมะ แสงจากท้องฟ้าลอดผ่านก้อนเมฆมาบดบังแก้มของเธอ ทำให้ติ่งหูของเธอระยิบระยับเป็นประกาย ดาบ เงียบลง ลมและหิมะสงบลง ลู่เจเจี้ยถอนหายใจเบาๆ ปลายดาบเคลื่อนผ่านข้างกายเธออย่างแผ่วเบา ก่อนจะถูกเก็บเข้าฝัก เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองดูพลังดาบค่อยๆ สลายหายไปในพริบตา สีหน้าของเธอว่างเปล่า ท่าดาบที่เธอเพิ่งร่ายไปนั้นส่วนใหญ่เป็นท่าสังหารที่ซ้ำซากจำเจและไม่หยุดยั้ง และเมื่อจบท่าเธอกลับอ่อนโยนราวกับแขนเสื้อที่ร่ายรำของหญิงสาวผู้ขับขานบทคลอง ไม่ใช่ว่าเธอรู้สึกอ่อนโยนขึ้นมาทันที แต่พลังวิญญาณของเธอที่ร่ายออกมาในคราวเดียวนั้น ถึงขีดจำกัดแล้วหลังจากใช้ดาบเล่มที่ห้า จุดฝังเข็มที่หลังของเธอถูกกดทับจนเกินขีดจำกัด กลายเป็นความเจ็บปวดที่แผดเผาหัวใจ ดังนั้นดาบสองเล่มสุดท้ายจึงอ่อนโยนดุจสายลม ราวกับงดงามแต่มีแต่เธอเท่านั้นที่รู้ถึงความเจ็บปวดที่อยู่ระหว่างนั้น ดาบหลักหกเล่มและดาบเสริมสี่เล่มในคัมภีร์กระบี่เทียนยู ครึ่งแรกถูกรวบรวมอย่างเร่งรีบ เมื่อหนิงชางจิ๋วและหนิงเซี่ยวหลิงช่วยนางไว้ หนิงชางจิ๋วจึงถามนางว่า หากการเลื่อนขั้นในแดนนี้เป็นเรื่องยาก นางจะทำอย่างไร คำพูดที่กล้าหาญที่นางกล่าวไว้ตอนนั้นกลายเป็นความจริง และนางกลับรู้สึกไร้พลังอย่างลึกซึ้ง วันนี้นางอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แม้แต่ในหมู่ผู้ไม่ใช่ผู้ฝึกตน นางก็ยังเยาว์วัย ใช่ ข้าอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ลู่เจียเจี้ยถอนหายใจเบาๆ เงยหน้าขึ้นมองด้วยความสับสน หากนางต้องอยู่ในแดนอายุยืนยาวไปอีกหนึ่งร้อยปี นางจะมีชีวิตรอดได้อย่างไร บนยอดเขาเทียนกู่ ดาวและหินช่างเงียบเหงา ลู่เจียเจี้ยแบกดาบไว้บนหลัง เดินเข้าไปในหอกระบี่โดยหันหลังให้กับภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะที่เพิ่งตกใน เป็นเวลาดึกแล้ว หนิงชางจิ๋วนั่งอยู่บนพื้น โดยมีตะเกียงทองแดงจุดไฟไว้ตรงหน้า เขานั่งขัดสมาธิจ้องมองประกายไฟ แสงเปลวไฟสะท้อนวาบในดวงตา เขาไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเป็นคืนไหนแบบ ถึงตอนนั้นเขาน่าจะปฏิเสธจดหมายมั่นและไปถึงราชสำนักม่วง ถ้าเขาพบกับเจ้าเสียงเอ๋อในตอนนั้น ด้วยความแตกต่างในทั้งสองอาณาจักร เขาสงสัยว่านางจะกล้ายกเลิกสัญญาต่อหน้าเขาหรือไม่ ไม่ แต่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป เขายังไม่ได้เข้าไปในแดนลี้นับ การเดินทางพันลี้เริ่มต้นจากกับก้าวแรก ก่อนหน้านี้เขาวนเวียนและหลงทางมานาน ไม่เคยได้ก้าวแรกที่แท้จริง การฝึกฝนในชาติที่แล้วของเขารู้สึกเหมือนทะยานผ่านก้อนเมฆมาเสมอ และบัดนี้เมื่อติดกับในภพมนุษย์ เขาไม่ต้องการหรือแม้แต่คิดจะลงหลักปักฐาน จนกระทั่ง วันนี้เองที่เขาตระหนักว่าทุกสิ่งได้ถูกทำลายและสร้างขึ้นใหม่อย่างแท้จริง ความทรงจำยังคงอยู่ แต่สิทธิปิดกวัดนั้นไม่มองเห็นอีกต่อไปแล้ว และชีวิตของเขาก็ดำเนินไปในวิถีใหม่โดยสิ้นเชิง เริ่มต้นคืนนี้กันเถอะ ลมหายใจของหนิงชางจิ๋วแผ่วลง ขณะจ้องมองเปลวไฟที่ริบหรี่ ภายในทะเลสาบอันเงียบสงบในหัวใจ ประกายไฟดูเหมือนจะพุ่งเข้ามา เปลี่ยนมันเป็นดอกไม้ไฟที่ค่อยๆ สว่างไสวขึ้น เขายังหาดาบอันคมกริบนั่นที่หาที่เปรียบมิได้ แต่เนื่องจากเขามั่นใจว่ามีหยกงดงามอยู่ใต้หิน แม้น้ำที่ไหลผ่านมานับพันปีก็จะชะล้างฝุ่นออกได้ในที่สุด นอกหน้าต่าง หิมะที่ตกหนักราวกับเกล็ดสีขาว ส่งเสียงกรอบแกรบและเข้มขรึม ในคืนหิมะธรรมดาเช่นนี้ หนิงชางจิ่วในชีวิตนี้ได้เริ่มต้นเส้นทางแห่งการฝึกฝนอย่างเป็นทางการ